นี
โอ้ยเปียกเสื้อ่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อกันนะ ว้าย เอาน้ำกินให้มันบ้วน โอ้ยบ้วนจนกระโปรงมาม่าเปียกเลย ว้าย ค่อยๆใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอีเจ็บจู้อย่างเดียววันนี้อีจับอะไรก็เจ็บไปหมด
ๆว้าย
อะไร
มันบ้วนใส่หน้าหนึ่งอะ อาจ๊อบ เฮ้ย ทำไมหนูทำอย่างเงี้ยลูก เมื่อกี้พุ่งแรงด้วยนะแอบพุ่งนะ อุ้ย กินลงไปเลยแหละกินน้ำไปเลย เสร็จยัง อืม ค่อยๆนะเดี๋ยว เสื้อเปียกแล้ว
อยากว่าพอแล้วมั้งเลยกูเตะหรอกตายเลย
อืม ไว้พอละตายหมดละ
ตายเลย
หมดยังอันสุดท้ายแล้วนะ
แล้วกูเตะหรอก
สุดท้ายแล้วหมดแล้วเย่เก่งที่หนึ่งเลยไป มามาอุ้ม
เย่เสียงหัวเราะอย่างน่ารักนะแต่เย่นี้ก็เลยเสียเยอะไปนี่นะ
มา หนึ่งสอง